ได้เรียนดนตรีไทยเพียงสัปดาห์ละครั้ง เลยทำให้ยงศิษย์วงศ์พนิษฐ์นนท์หรือน้องยอชตั้งใจเป็นพิเศษ ฝึกทั้งการใช้นิ้วมือและควบคุมลมหายใจ วันนี้ไม่ได้สวมบทนักแสดงเด็ก แต่ทำหน้าที่นักเรียน ฝึกเป่าขลุ่ยในเพลงฉิ่งสองชั้น กับเพื่อนๆชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยา หลังปิดกองหนังรักเรื่องไทม์ไลน์พระเอกรุ่นเล็กก็ได้กลับมาเต็มที่กับการเรียน ถึงจะบ่นว่าเหนื่อยบ้าง แต่ใบหน้ายังอมยิ้ม เพราะยอดยังสนุกกับทั้งสองเรื่อง ไม่ว่าจะเรียนหรืองานแสดงที่ยังใหม่สำหรับเขา
เรียนวิชาคณิตครับ เรียนอังกฤษแล้วก็ ดนตรีไทยครับ เป็นดนตรีที่แบบดั้งเดิมมาก่อนครับ แล้วก็สนุกสนาน ฟังแล้วไพเราะแล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย เรียนวันที่เราไม่มาเราก็บอกเพื่อนว่ามีงานอะไรบ้างถามเพื่อน
คือปกติก่อนที่จะมีคิวงานอย่างเงี้ยคือผู้จัดการเขาจะแจ้งมาที่โรงเรียนหาครูประจำชั้นก่อนนะคะ ว่าวันนี้ติดคิวงานคือสมมติว่าถ้าน้องติดในช่วงที่สอบอ่าก็จะขอคือจะเก็บข้อสอบไว้ให้น้องทำทีหลังนะคะ
ถึงจะคิวแน่นแต่นักกิจกรรมคนนี้ไม่เคยพลาดเก็บประสบการณ์ในโรงเรียน จะร้องหรือเต้นบนเวทีประจำปี หรือมาดดรัมเมเยอร์ที่ต้องฝึกควงไม้ก็ไม่เคยย่อท้อ
ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดมีกี่ดวงครับ สี่ ผิดครับหนึ่งดาวพฤหัสนะครับ
บทบาทจากละครยังทำให้เพื่อนจำนวนไม่น้อยในโรงเรียนผันตัวเป็นแฟนคลับ ไม่เว้นแม้แต่คุณครูที่เข้ามาพูดคุยถามเนื้อหาของละครก่อนออกฉายจริง ไม่เว้นกับเพื่อนสนิทไมเคิลกิติพัฒน์จันรัตนาที่ติดตามผลงานของเพื่อนอยู่เสมอ แม้จะมีอุปนิสัยเงียบขรึมเขินอายผิดกับคู่หูแต่ทั้งคู่ก็สนิทกันมาถึงสามปี
รู้ใจเรื่องอะไรบ้าง
แบบว่า เข้าใจกันได้อะพูดอะไรก็เข้าใจกัน
อ๋อแล้วน้องยอร์ชล่ะคะทำไมเลือกไมเคิลเป็นเพื่อนสนิทเลย
เจ้าไมเคิลนิสัยดีครับ แล้ว ทำอะไรเวลามีงานอะไรเขาก็จะส่งไปเขาก็จะช่วยช่วยเหลือ
นี่เป็นแฟนคลับน้องยอร์ชด้วยไหมคะเนี่ยดูไหมติดตามละครเพื่อนไหม
ก็ดูครับ
เหรอชอบบทบาทเขาบทบาทไหน
ก็เวลาตอนที่เขาร้องไห้อะ
แล้วเคยมีความรู้สึกสงสารเพื่อนจริงๆไหมเวลาเพื่อนเล่น
เคยสงสารครับ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เด็กๆเขารอคอยละค่ะช่วงเวลาพักเที่ยงนะคะแต่ละวันก็จะมีอาหารมีกับข้าวให้เลือกนับสิบอย่างอย่างวันนี้ค่ะน้องยอดกำลังเลือกอยู่มาดูกันว่าวันนี้ทานอะไรนะคะ อ่าจ่ายคูปองแล้ว วันนี้คุยกับพี่แวบหนึ่งดูจะถูกใจเลือกอะไรครับ แกงจืดเต้าหู้หมูสับกับ
ครับ
แกงเขียวหวานไก่อุ้ยกินเผ็ดได้ด้วย
ได้
นะคะ ชอบค่ะนี่เป็นมื้อโปรดเดี๋ยวนั่งกับเพื่อนซีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีรายได้จากการแสดงแล้ว แต่คุณผู้ชมค่ะน้องยอดยังเน้นเรื่องของการประหยัดมัธยัสถ์อย่างวันหนึ่งก็จะแลกคูปองประมาณ ยี่สิบบาทนี่แหละค่ะไปไปทานข้าวกัน
อดออมเป็นอุปนิสัยติดตัวน้องยอชที่ครูยังออกปากชมโดยเฉพาะรายได้จากงานแสดงที่ครอบครัวดูแลให้
แม่ครับแม่ เขาก็ไปเก็บใน ไปแบงค์ครับแต่ว่าเอาแบบถอนไม่ได้เลย ก็ใช้ยี่สิบบาท ครับตอนเช้าก็กินข้าวห้าบาทตอนกลางวันกินอีกสิบบาทเหลือไปห้าบาทก็ใส่กระปุก
แผ่ส่วนกุศลให้พ่อแม่เองแล้วก็บุพการี
น้องยอชผ่านผลงานโฆษณามากว่า
คน
สามสิบ ชิ้น รวมถึงพิธีกรรับเชิญ แสดงมิวสิกวิดีโอ ก่อนที่จะมาแจ้งเกิดกับบทวันเฉลิม ลูกกตัญญูในละครเรื่องทองเนื้อเก้า ที่มากับแววตาเศร้า เรียกคะแนนสงสารจากผู้ชมได้ทั้งประเทศ
มีอะไรดีๆก็บอกแม่
ยิ่งนักแสดงเด็กวัย สิบสอง ปี พิสูจน์ความเป็นมืออาชีพ ด้วยการโกนผมจริงในฉากบวชเณร ก็ยิ่งประทับใจแฟนคลับ กลายเป็นดาวดวงใหม่ที่กำลังจรัสน่าจับตา
แล้วจะเน้น
อภิยา ฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ
สาธุ สาธุ สาธุ